อ๋อสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเข้าป่า
ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมทรายแม่เอาบองโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ วันนี้คณะสำรวจป่าเห็ดครับเงาเงาครับ ไม่มีอะไรทำก็เลยมาเล่นที่ป่ากาบเชิงครับ มาตรงนี้ก็เจอเซอร์ไพรส์ครับ นี่ครับตรงนี้
เจอแล้วนะคะ
เซอร์ไพรส์จริง ๆ ครับ
ไร้จริงๆ
นี่ครับ ไข่ละโงกตรงนี้ครับ สามสี่ไข่ห้าไข่ครับ ดูครับ นี่ครับ ขึ้นแห้งๆครับ เออ
เราจะไปนะคะ
นี่ตรงนี้ครับ โงกอะไรละโงกเหลืองหรือเปล่า น่าจะเหลืองนะ
ขาวมั้ง
ขาว
โอ้ย
ขาว
ขาว นี่ มันไม่ได้นะ
อืม มีตรงนั้นด้วย อ๋อ ดอกเล็กๆ
เอา
สี่ไข่ใหญ่ๆครับตรงนี้ แล้วก็ไข่น้อยๆอีกสามไข่ครับ สองไข่ เจอเซอร์ไพรส์ที่สองแล้วครับ ดูครับ
นี่
ขึ้น
ก็จะ
ขึ้นข้างทางนะครับ
ตั้งแต่ตรงเราที่เจริญนะ
เห็ดตะไคร้ครับ ตัวนี้ก็โดน น่าจะโดนรถเหยียบ แต่ครึ่งหนึ่งครับ มาดูตรงนี้ครับ ขึ้นแห้งๆเลยครับ ดูครับ พยายามขึ้นมากเลยครับ ดูครับ แตกดินขึ้นมาครับ ดูครับเนี่ย เห็ดตะไคร้ครับ ดูตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ ทางนู้นก็มีครับ ตรงนี้เล็กๆเล็กๆอีกดอกหนึ่ง นี่ครับ
มองไม่เห็นเลย เหยียบ อืม สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ
เอาเลยตัวนี้
อันนี้ ไม่เขาเหยียบแล้วไง เอาไป
เอาเอาแต่อันใหญ่ก็ได้มั้ง
เอาอันใหญ่อ่ะอันนี้นั่นไว้
<laughs> ขึ้นข้างทางเลยครับ
ขึ้นแบบแห้งๆเลยจ้ะ โอ้ยรถเหยียบ
โอ้ได้หนึ่งป่นแล้วครับเห็ดตะไคร้
โอ้ยคนเดินเหยียบด้วย ไม่ใช่แต่รถเหยียบ
อันนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ ยังมีขึ้นอยู่ครับ ดอกกำลังสวยเลยครับ แต่ขึ้น รู้สึกว่าจะน้อยมากครับ เดี๋ยวขอดูอีกสักนิดหนึ่งครับผม นี่ครับสิ่งที่เราตั้งใจมาดูวันนี้ครับเห็ดผึ้งนกยูงครับ แต่ก่อนผมพวกผมเรียกเห็ดผึ้งหวานครับ แต่เห็นคนอื่นเขาเรียกเห็ดผึ้งนกยูงก็เรียกเห็ดผึ้งนกยูงตามเขาครับ ตรงนี้สองดอกครับกำลังสวยๆเลยครับ หนูเคยไงหนู ตุยตุยหนู อุ้ยน้องนุ่มข้างดำจะเอาหน้าตรอ ตรงนี้ครับห้าดอกครับหกดอกครับ มีทั้งบานมีทั้งเล็กครับ ดูครับอันเล็กก็มีครับ ดูดอกนั้นครับมดแดงกินครับ น่าจะหวานจริงๆครับมดแดงกิน
อืมอันนี้สวยๆเลยค่ะ ขอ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 
ของมดแดงแยงมดแดงนะครับ โอ้ดอกนี้ขึ้นราแล้วครับน่าเสียดายมากเลยครับ
ดูก่อน
ขึ้นราครึ่งหนึ่งแล้ว
ปิดแล้ว ครึ่งหนึ่งละ
กำลังสวยเลยครับดอกนี้ นี่เล็กๆครับ ตรงนั้นอีกสองดอกครับกำลังสวยๆเลยครับ รกนิดหนึ่งนะครับ ขึ้นแห้งๆครับวันนี้ ดอกนี้ครับสวยๆเลยครับ
สวยงามค่ะ
ดอกน้อยๆตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับกำลังสวยเลยครับ โอ้ดอกนี้ขึ้นราครับน่าเสียดายมากเลยครับดู ดูครับดอกเริ่ม ดอกนี้เขากำลังสวยๆเลยครับ ไม่ขึ้นราด้วยครับ ตรงนี้อีกสองดอกครับ เพิ่งเข้ากำครับสองดอกตรงนี้กำลังสวยๆเลยครับ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับกำลังสวยๆเลยครับ ดูครับ เข้ากำครับตรงนี้อีกสองดอกครับ ดอกกำลังงามๆเลยครับเพิ่งเข้ากำวันนี้ครับพอดีเป๊ะครับ เพิ่งเข้ากำครับตรงนี้กำลังเล็กๆครับ ดูครับ อุ้ยหัวหลุดเลย โหนางเอกของช่องเราครับเดินเหยียบแล้วครับ
ว้า เดินเหยียบเห็ดค่ะ
เดินเหยียบเห็ดแล้วครับดูครับ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเหยียบ
ใจร้าย นี่ไง
โอ้โหเหยียบ
เหยียบทั้งกอเลย
เหยียบทั้งกอเลยค่ะ ขอโทษค่ะ ว่าจะเห็นฝั่งโน้น
มาแล้วครับวันนี้
อืมเหยียบเห็ดทั้งกอเลย
อ่านี่ฟังคัดเจน ตรงนี้กำลังขึ้นเลยครับงามๆเลยครับ
โอ้โหอันนี้เสียดายมากขึ้นรา
โอ้โหดอกนี้ขึ้นราครับหมดสภาพความเป็นเห็ดแล้วครับ ตรงนี้หนึ่งกระจุกเลยครับ นี่ครับดู กำลังเล็กๆเลยครับ เอาได้เลยครับไม่เล็กมากครับ กำลังแซบเลยครับขนาดนี้ โอ้ถ่ายอะไรครับเนี่ย
มันรกเนาะ
เดี๋ยวถ่ายเก็บอันนี้ด้วย นู่หัวหลุด
มันนี่ดอกใหญ่มาก
นี่ทางนี้ถ่ายทางนี้ ตรงนี้ครับเกือบเหยียบครับ สามสี่ดอกตรงนี้ครับผม ดอกงามๆเลยครับ
โอ้โหหลุด
เก็บเลยแล้วกันดอกนี้ โอ้โหกำลังสวยๆเลยครับ ตรงนี้ครับสองดอกงามๆเลยครับ ดูครับ ตรงนี้ครับสามดอกสวยๆเลยครับสามสามหรือสอง
สองสอง สองดอกค่ะ
เก็บสนุกเลยครับตรงนี้
กินหมดไป
โอ้โหแมงกินหมดไปครึ่งหนึ่งครับ
ครึ่งหนึ่งคนละครึ่ง เขาให้เราครึ่งหนึ่งก็เอาไป
ตรงนี้ครับ โอ้โหอันนี้แมงกินเรียบร้อยแล้วครับ ขามันเขาก็กินไปแล้วครับเหลือแต่ขาให้ครับ ดอกนี้ขึ้นราไม่น่าจะเอาได้ครับเก็บไว้ทำเชื้อตรงนี้ครับ ดอกนี้งามๆเลยครับผม
งามค่ะสองดอกสี่ดอกนู่นของโน้นอีก
ตรงนี้ด้วยครับ นี่ครับโอ้โหมาแล้วครับวันนี้
รุมเดียวเกือบเต็มตาแล้วค่ะ น่ามันเอาตูดมัน
โอ้โหร่มเดียวกับเต็มตะกร้าแล้วครับ แมงกินหมดไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วครับ
น่าทุ่มตราวะ
เล็กๆครับตรงนี้
โอ้โห มันมองมามันเห็นไหน
ตรงนี้ใหญ่ๆอีกสองดอกครับผม ผึ้งข้าวก่ำครับตรงนี้ ดอกกำลังสวยๆเลยครับดูครับ ผึ้งข้าวก่ำดอกสวยๆเลยครับ นี่ ตรงนี้เล็กๆครับอีกดอกหนึ่งครับ ข้าวก่ำครับสองดอกตรงนี้เล็กๆครับ มองเกือบไม่เห็นครับผม ตรงนู้นด้วยครับ กำลังเล็กๆเลยครับ มองเห็นหรือเปล่านะครับถ่ายย้อนแสงด้วย ผึ้งนกยูงครับตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ สองดอกสวยๆเลยครับตรงนี้ ตรงนี้ครับสองดอกสวยๆนะครับ เดินผ่านไปผ่านมา เพิ่งเห็นครับ
กำลังสวย
ดอกนี้ครับได้หรือเปล่าเนาะโอ้โหแก่มากแล้วครับ ไว้ทำเชื้อตรงนี้เลยครับ ตรงนี้อีกหนึ่งต้นครับดอกสวยๆนะครับ ตรงนี้อีกสองต้นครับ โอ้ยดอกกำลังงามครับตรงนี้ ดอกสวยๆตรงนี้อีกหนึ่งต้นครับผม ดอกสวยๆตรงนี้อีกสองต้นครับติดกันเลยครับ เจ็ด โอ้ขาดเลยครับไม่เป็นไรครับตัดขาอยู่ดีครับ นี่ครับ อันนี้ผึ้งซาดครับ ผึ้งซาดตรงนี้หนึ่งดอกครับ ดอกงามๆเลยครับ ตรงนี้ครับ ดอก กำลัง สวยเลยครับ ตรงนี้ครับสามดอกครับดอกกำลังเล็กๆครับสงสัยเพิ่งเริ่มครับ
เริ่ม อืม
ดูครับ
นี่ไงนี่ตรงนั้นที่กับพี่เจ
เหนื่อย พึ่งซาดอีกดอกครับตรงนี้ ตรงนี้ครับสองดอกติดกันเลยครับ นุโอ้หักเลยครับ ดอกงามๆครับตรงนี้ใกล้ๆกันสามดอกเลยครับ
ดอกที่สามค่ะ
ตรงนี้ครับเรียงกันสิบสองดอกเลยครับ สิบสามดอกเลยครับ
ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า ใหญ่ๆค่ะ ดอกที่หกโอ้ยนี่เขาโครงการคนละครึ่ง ดอกที่หก ดอกที่เจ็ดที่แปดโอ้มันอยู่ติดกันสองดอกก็
ที่แปด
ดอกที่แปดบอกที่แปดที่เก้า
เก้า
โอ้โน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 วางก่อนวางก่อนวางก่อน
วางก่อนก็ได้
หัวหลุดเลย ดอกที่เก้าแล้วนะคะ ดอกที่สิบ ที่สิบเอ็ด โอ้โหอันนี้ใหญ่มาก สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม ใหญ่จริงๆ เต็มตาพูนตาแล้วจ้า มาบ่ายสองแล้วนะคะ เข้าป่าบ่ายสองแล้วจ้ะ
มาบ่ายตลอดแก๊งนี้ครับ ก็จะทำธุระที่บ้านเสร็จครับ <laughs> ธุระเยอะ ไม่ตัดขาพวกนี้
ได้เล็กๆ
ต่อมาจากทางนู้นอีกสองดอกทางนี้ตรงนี้ครับ
ใกล้ๆกันค่ะ เป็น เป็น สิบไหม มันอยู่
เดินไปเดินมาก็มาเห็นที่เดิมอีกครับ หนึ่งดอกสวยๆเลยครับ ตรงนี้ครับสวยๆเลยครับสองดอก เอาเก็บเลย ตรงนี้ครับสามดอกเล็กๆครับ
ไม่เล็กค่ะเอาได้แล้วค่ะ ไม่เล็กเท่าไหร่ค่ะกำลังงามเลยค่ะ อันนี้ นี่เหยียบ
อืมเกือบเหยียบครับ
นี่
อยู่ตรงขาเลยครับดู ไม่ใช่เหยียบไปบ้างแล้วบอก ผลงานวันนี้ครับ พูนตาและเด้อครับ
เย็นแล้วค่ะจะกลับแล้ว
คงจะกลับกันแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้ช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาเห็ดของพวกเรานะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนครับผม เห็ดตะไคร้ครับดอกสวยๆครับ ขึ้นแห้งๆครับ
ปืนแตรกพูดเอา
ตรงนี้เจอเห็ดถ่านครับน่าจะเป็นเห็ดโอ้ โอ้โหปลวกกินครับ น่าจะเป็นเห็ดถ่าน รอบสุดท้ายของปีนี้ครับ โอ้เน่าแล้วตัวนั้น
ไง
ตัวนี้กำลังสวยเลยครับ
นี่นี่กำลังสวยเลยค่ะนี่นี่กำลังไข่ไข่
อ๋อ
เออเออ
นี่ครับ
นี่ไงโอ้นี่นี่
นี่ครับ
เออ ในตรงโน่นโน่นตรงนู้น
อ่ะเก็บตัวนั้นกัน
ไม่อันนี้สวยกำลังสวยเลย กำลังสวยๆเลยค่ะ
เห็ดถ่านปิดฤดูกาลครับ ดูครับ
กำลังปีนเข้าเลย
กำลังดันดินขึ้นมาครับ เนี่ยครับ เจอเหยียบเจอแมงกินหมดแล้ว อันนี้สวยๆแล้วครับ
นี่ว่าถ้าเคยไรแปรกี่เปิงเต้าพุ่งแต่ตูใหญ่จริง
อันนี้เลย
อันนี้เก่าแล้วอันนี้แก่แล้วอืม
เนี่ยครับมองแทบไม่เห็นครับ ต้องเปิดใบไม้ครับ ทางนู้นเจอไข่ละโงกอีกแล้วครับ เซอร์ไพรส์มากครับวันนี้เจอละโงก เห็ดปิดท้ายฤดูกาลก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เห็ดพวกนี้ครับ แสดงว่ามันปีนี้กำลังจะสิ้นสุดการหาเห็ดแล้วครับ
เดินเหยียบจน มองไม่เห็น
นี่ครับเซอร์ไพรส์มากเลยครับละโงก เจอละโงกสองสองหมู่หมู่หนึ่งสี่ดอกห้าดอก หมู่นี้สองลูกครับสองไข่ครับกำลังไข่ไข่เลยครับ
เฮ้ยเพื่อนไหนก่อน
นี่ครับ
เพื่อนดูเอ็ดเลยคงจะละอ
เห็ดตะไคร้ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับสวยๆเลยครับ ละโงกเหลืองครับดอกน้อยๆตรงนี้ครับ ผึ้งนกยูงครับ แต่ก่อนพวกผมเรียกผึ้งหวานครับ ก็ไม่รู้ ชื่อไหนเรียกถูกแล้วแต่ แล้วแต่พื้นที่ครับ สองดอกสวยๆแล้วครับตรงนี้